คุณเอกลองดูนะครับ
นี่เป็นกลุ่มนางแบบก่อนครับที่เราคัดมาให้คุณเอกลองเลือกดูครับคนไหนผ่านก็บอกเราครับเราจะได้ติดต่อให้
เรื่องนางแบบอะผมให้พวกคุณเลือกเลยดีกว่าครับ
อ๋อครับ
เอาสักสี่คนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจัดการให้เลยครับ
เออพวกคุณเอาเช็คมาให้ผมหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องขอโทษคุณทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้มันยุ่งยาก ถ้ารู้ว่าทำงานง่ายกันอย่างนี้นะผมจ่ายเช็คห้าล้านตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ขอบคุณครับ อะไรหายนะครับ
สมุดเช็คดิครับ
ฮะ
ผมว่าผมลืมสมุดเช็คไว้ที่ออฟฟิศนะครับ
อ๋อโทษว่าหล่น
งั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาที่ออฟฟิศแป๊บนึงนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ระดับลูกค้า วี ไอ พี อย่างคุณเอกต่อให้รอนานแค่ไหนผมก็รอได้ครับ
เดี๋ยวผมรีบไปรีบมานะครับ
ครับ ครับผม
เฮ้ยไอ้ดีเปิดประตูเร็ว
ซื้อของจริงเลยวะ
อ้าวเอก <laughs> มาทำอะไรเหรอ
มาคุยงานนิดหน่อยครับ เอ่อ เดี๋ยวเจอกันนะครับทิพย์
อือฮึ
อย่าซื้อนะ ทิพย์ มานี่เลย ทำเป็นดูเวลาโถ มาบางบาเนี่ย คิดถึงสามีใช่ไหม
คิดถึงว่า
มาสิจ้าที่รัก
โอ้ยดีกับไว นั่งเลย
เพื่อปุ๊บ
มาทำอะไรจ๊ะ
ทิพย์นัดลูกค้าไว้นะต่อ
อืม
ต่อ
จ๊ะ
เมื่อกี้ทิพย์เจอเอกด้วยนะจำเอกได้ไหม
อืม
ก็เอกที่เคยตามจีบทิพย์ที่มหาลัยไง
โอ้โหใครจะไปจำได้ที่ ตอนสมัยอยู่มหาลัยเนี่ยคนจีบเธอต้องเยอะต้องแยะ คนเขาเคยสวยเอ้ย คนเขาสวย เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าผู้ชายที่เดินออกไปที่ใส่สูทสีน้ำเงินแล้วใส่แว่นใสๆนั่นคือเอกที่เคยจีบทิพย์ตอนอยู่ที่มหาลัย
ใช่เอกเดียวกันต่อจำไม่ได้จริงๆหรอ
คุณเอกเนี่ยเหรอเคยจีบพี่ทิพย์ โอ้โหโชคดีมากเลยพี่ต่อที่เขาจำพี่ไม่ได้นะถ้าเขาจำได้ว่าพี่เคยแย่งพี่ทิพย์ไปจากเขานะเขาไม่มาซื้อโฆษณาหนังสือแล้วหรอก
อู้ยโชคดีมากเลยกู
โอ้ไม่นะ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 
นี่พี่น้องต่อ ไม่อะไรบ้างพี่น้องครับ
โอ้โหไม่เลยพี่ อย่าให้มันเป็นอย่างที่ผมคิดเลย
มึงคิดอะไร
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริง เป็นต่อไป